6 สิ่งที่เพิ่ม damage ให้กับตัวเราสำหรับผู้เล่นใหม่ไปดู บริการ Roblox map ต่างๆ ต้อง Nemo Shop โอเคผมก็สิ่งแรกเลยนะก็คืออาวุธนั่นเองนะครับอาวุธเนี่ยแต่ละ tier มันจะมี damage ที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำเป็น Mythic ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ขยับไป Divine เลยนั่นเองบอกเลยว่า Divine เนี่ยดีทุกอันนะครับใครได้ก็คือเล่นไปเลยนะครับอย่างที่2นะครับก็คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะมี cooldown damage และ critical chance ซึ่ง cooldown เนี่ยจะลด skill cooldown สำหรับ damage ก็คือ damage base นั่นเองก็คือการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็ damage skill และอย่างสุดท้ายก็คือ critical chance นะครับเพิ่มโอกาสการติด critical นั่นเองนะครับซึ่งก็แนะนำอัพ cooldown 5 damage 2นะครับอันนี้คือสูตรของฝรั่งนั่นเองอย่างต่อไปก็จะเป็น perk นะครับซึ่ง perk เนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำเป็น Legendary ขึ้นไปเลยแล้วกันสำหรับ Legendary ก็มี Critical Adrenaline และถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขยับมา Mythic ก็คือจะมี Vampire แล้วก็ Double Damage นะครับที่น่าใช้ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะนั้นกดติดตามไว้เลย ต่อไปจะเป็นเรื่องของ cosmetic นั่นเองนะครับซึ่ง cosmetic สำหรับมือใหม่เนี่ยก็แนะนำหา Comedy Mask นะครับซึ่งสามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft นะครับแล้วก็ Oni Mask ซึ่งอันนี้เนี่ยก็หาได้จากการลง raid นะครับแล้วก็เอาเหรียญใน raid เนี่ยมาแลกนะครับใน raid shop อันนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง late game นะครับก็แนะนำนะครับเซอร์แจ็คกี้นะครับหา Devil Horn นะครับ Spooky Cat นะครับประมาณนี้อย่างต่อไปก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือค้างคาวนั่นเองค้างคาวเนี่ย meta มากเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวค้างคาวเนี่ยสามารถดูดเลือดได้นั่นเองนะครับซึ่งเหมือนกับว่าเราใส่ perk Vampire อยู่ตลอดเวลาเลยบอกเลยว่านี้เนี่ยโกงมากๆนะส่วนอีกตัวที่เหลือเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะอาจจะเป็น White Pigeon หรือว่าจะเป็นแมวตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เหลืออีกอยู่ใน raid นั่นเองนะครับก็ลองไปดูกันและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ passive นะครับผมแนะนำง่ายๆเลยก็คือ ATK กับ AP นะครับสองอันนี้โหดมากๆนะครับแค่นั้นเลยไว้เจอกัน